5 ราศีดวงเฮงมีเกณฑ์รับทรัพย์ถูกหวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีสุดเฮงมีเกณฑ์ดวงเปิดรับทรัพย์ถูกหวยมีโชคลาภได้แก่ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมชาวราศีเมษเลขเด็ดจากคนใกล้ตัวดวงโชคลาภโดดเด่นมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากการเสี่ยงโชคเลขเด็ดอาจมาจากคนใกล้ตัวเช่นวันเกิดอายุหรือบ้านเลขที่ลองสังเกตสิ่งรอบตัวให้ดีอาจมีเลขนำโชคซ่อนอยู่แนะนำให้เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเช่นบริจาคหนังสือทุนการศึกษาหรืออุปกรณ์การเรียน ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนชาวราศีพฤษภโชคลาภจากการเดินทางมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเดินทางหรือการติดต่อกับคนต่างถิ่นเลขเด็ดอาจมาจากเลขทะเบียนรถระยะทางหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เดินทางไปแนะนำให้เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับการเดินทางเช่นบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือร่วมสร้างถนนสะพานราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมชาวราศีกันเลขเด็ดจากความฝันช่วงนี้ฝันแม่นมีโอกาสได้เลขเด็ดจากความฝันหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลองจดบันทึกความฝันไว้แล้วนำมาตีความเป็นเลขอาจมีโชคลาภมาแบบไม่คาดฝันแนะนำให้เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับวัดเช่นถวายสังฆทานบริจาคเงินหรือทำความสะอาดวัด ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมชาวราศีพิจิกโชคลาภจากผู้ใหญ่มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือมีผู้อุปการะคุณเลขเด็ดอาจมาจากบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือแนะนำให้เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับผู้สูงอายุเช่นบริจาคเงินสิ่งของหรือไปเยี่ยมเยียน ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมชาวราศีกุมเลขเด็ดจากสัตว์เลี้ยงมีโอกาสได้เลขเด็ดจากสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ที่พบเจอลองสังเกตพฤติกรรมหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เช่นอายุป้ายทะเบียนรถหรือบ้านเลขที่แนะนำให้เสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เช่นบริจาคเงินอาหารหรือช่วยเหลือสัตว์จรจัดเคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญหากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้นแนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำอานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสายเปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 200% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงานบอกเลยว่าดีมากๆโดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวักอันนี้ถือว่าดีเพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรงหากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ